สวัสดีครับพบกับผมมนตรีนะครับวันนี้คุณอยู่ที่ช่อง Montree Channel นะครับวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านของผมนะครับซึ่งเป็นบ้านที่ผมอาศัยอยู่ตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับจนถึงผมอายุยี่สิบกว่าปีนะครับผม ก็อยู่บ้านหลังนี้แหละนะครับเดี๋ยวมา ชมกันนะครับ ครับก่อนอื่นต้องบอกว่า <laughs> นะครับบ้านตัวนี้ที่ผมอยู่นี้จะจะอยู่ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เรียกว่าเป็นบ้านหลังเก่านะครับเป็นบ้านตอนนี้ก็ใช้เป็นไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเถียงนาเป็นอ่าเอาไว้ให้ไก่อยู่ก็ได้นะครับเอาไว้ให้ไก่อยู่ก็ได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่าบ้านหลังนี้กันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นบ้านที่ บริเวณภายนอกนะครับบ้านที่ผมใช้อยู่นะครับตั้งแต่ เกิดเลยนะครับตั้งแต่เกิดเลยจนถึงอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับผมก็อยู่บ้านหลังนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูข้างในกันนะครับ นี่ครับข้างใน จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นที่ทานข้าวนะครับเป็นที่ทานข้าวนะครับอ่า พ่อแม่ของผมจะจะนอนข้างบนนี้นะครับจะนอนข้างบนนี้นะครับตัวนี้จะเป็นที่ทานข้าวนะครับอ่าส่วนบริเวณนี้นะครับ โอ้มีแต่ไก่อยู่ <laughs> ส่วนบริเวณนี้นะครับจะเป็น ครัวนะครับซึ่งมันมันมันพังแล้วแหละนะครับนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่ผมใช้นะครับอาบนงอาบน้ำนะครับใช้ขี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า โอ้มีแต่ไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเป็นอ่าเขาเรียกว่าป่าสวนยางนะครับสวนยางพาราของผมนะครับ นี่ก็จะเป็นเล้านะครับเป็นเล้าเอาอ่าถ้าภาษากลางเขาเรียกว่ายุ้งฉางนะครับเป็นเล้าข้าวนะครับเป็นยุ้งฉางข้าวนั่นเองนะครับ เนี่ย นี่คือเจ้าของบ้านคนใหม่นะครับ <laughs> นี่คือเจ้าของบ้านคนใหม่นะ นี่แม่ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่ามันจะขึ้นได้ไหมนะครับเพราะว่ามันบันไดมันมันเก่าแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่นะครับหลังจากที่ผมขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ <laughs> มันจะมันจะพังหมดแล้วนะครับบ้านผมนะครับมีแต่ปลวกนะฮะ นี่จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็น อ่าห้องนอนของผมห้องนอนของผมแล้วก็ที่นงที่นอนก็ยังมีอยู่นะนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะไม่มีอะไรนะครับข้างใน นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องเอาไว้เก็บของนะครับตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ เอาไว้เก็บของนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรนะครับมันจะเป็นห้องนอนของ ของน้องสาวของผมนะครับที่ที่เอาไว้นอนนะครับแล้วก็เอาไว้เก็บคงเก็บของด้วยนะครับ นี่ให้เบิ่งนะครับ นะ จะเป็นลักษณะของบ้านที่เป็นเขาเรียกว่า เป็น สังคมชนบทนะครับซึ่งผมก็อยู่แบบนี้แหละนะครับตั้งแต่เล็กๆจน จนโตนะครับจนเป็นวัยรุ่นนะครับ ผมก็อยู่แบบนี้แหละนะครับ จนผมเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็หลังคาก็ผุพังไปตามกาลเวลานะครับตัวนั้นก็จะเป็นอ่าคอกไก่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับเป็นชานเอาไว้นั่งเล่นนะครับ บันไดนะครับบันไดทางขึ้นทางลงก็จะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันก็จะอันตรายหน่อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้มาดูด้านข้างนะครับ นี่ ก็จะแบบนี้เลยนะครับบ้านที่ผมอยู่นะครับ ตั้งแต่เล็กจนโตก็จะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ไม่ไม่มีคนอยู่แล้วนะครับก็ให้ไก่อยู่แทนนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับครอบครัวของผมต้องบอกว่าฐานะค่อนข้างที่จะยากจนสักหน่อยนะครับก็ไม่มีค่อยมีตังค์เท่าไหร่นะครับในการที่จะปลูกบ้านหรือสร้างบ้านนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้แหละนะครับตามอัตภาพนะครับ ตั้งแต่เล็กจนโตผมก็อยู่แบบนี้แหละนะครับให้ดูบรรยากาศกันนะครับ ก็เป็นคลิปพิเศษก็แล้วกันนะครับก็ผมนานๆได้กลับบ้านทีนึงเนาะนะครับก็เลยเก็บบรรยากาศเก็บภาพมาฝากนะครับว่าชีวิตความเป็นอยู่ของผมบ้านของผมเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็เป็นเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนานะครับเป็นเด็กน้อย ชนบทของเรานี่แหละนะแต่ว่าก็โอกาสได้ไป ทำงานที่อยู่ในเมืองในตัวในเมืองมีโอกาสได้ไปอยู่ในเมืองนะครับตอนโตแล้วนะครับซึ่งแต่ก่อนบ้านหลังนี้นะครับเวลาเวลาผมเป็นเด็กเนี่ยเวลาฝนตก น้ำมันจะหยดนะครับ <laughs> เวลาฝนตกน้ำมันจะหยดอ่าเวลาลมมาเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะไม่กันลมกันฝนสักเท่าไหร่นะครับฝนจะสาดอยู่ตลอดนะครับก็ อ่าทุกวันนี้ก็มีโอกาสนะครับก็อยากจะสร้างบ้านเป็นของตัวเองก็อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปแนะนำตัวนะครับแนะนำบ้านของผมนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับจะหาคลิปมาลงอีกนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ